คลิปนี้จะพามาดูนาข้าวที่ได้ผลผลิตดีเยี่ยมนะครับทุกคน นี่เลยครับ เยี่ยมจริงๆ นี่ครับ งามเป็นงามเลยครับทุกคน โอ้ พุ้นนะ ตาสิอ่อนขนาดครับ กอใหญ่นะครับ กอข้าวพุ้นนะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ นี่คือผลมาจากการใส่ปุ๋ยอินทรีย์นะครับทุกคน นี่ ในดิน ดินดีมีปุ๋ยอินทรีย์ ข้าวก็จะงามแบบนี้ กอใหญ่นะครับ กอใหญ่ยิ่งใหญ่อลังการมากเลย นี่ครับ คือข้าวต้นใหญ่นะครับทุกคน นี่ครับ คุณนะครับ งามเป็นงามนะครับ แต่กอดีมากเลย นี่ครับ พามาดูหลายๆ กอ อันนี้เหมือนข้าวผมเลยนะครับ ข้าวของผมที่ผมลงคลิปนะครับ กอใหญ่เห็นไหมครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็กอใหญ่ อันนี้ก็ใหญ่นะครับ นี่ครับ คือเพิ่นเฮ็ดได้นะครับ นี่ คือผู้ใดเฮ็ดได้แบบนี้นะครับ ได้ข้าวขายเป็นร้อยกระสอบแน่นอนนะครับ นี่ครับ ใบก็ใหญ่ สังเกตเบิ่งใบนะครับ ใบพอปุ๋ย นี่ ใบจะใหญ่ ลำต้นก็จะใหญ่แบนๆ นะครับ แบบนี้ อันนี้จะกลม เริ่มกลมแล้วครับ เป็นข้าว 3 เดือน นี่ครับ งาม ข้าว 3 เดือน นี่ครับ นี่ครับ สวัสดีครับ ต่อจากคลิปนาข้าวน้ำเยอะนะครับ จะพามาดูข้าวที่สวยที่สุด กอใหญ่ที่สุด สมบูรณ์ที่สุดนะครับ นี่คือข้าว 3 เดือนนะครับ 3 เดือนปลายๆ นะทุกคน กอใหญ่มากเลย นี่ครับ เห็นไหมครับ ข้าว 3 เดือน โอ้โห กอบักใหญ่เบิ่มเทิมเลย สูงนะครับ ครับ งามมากเลยนะครับ นี่ข้าว 3 เดือน ผมว่าบ่โดนมันก็กลมนะครับ นี่ นี่ครับ กอใหญ่อีหลีครับ เขียวปัดเลยนะครับ เนี่ย ภาพมาเบิ่งฝั่งนี้ เขียวอีหลีครับ งามกับงามเนี่ย นี่คือดินดีนะครับ ดินมีปุ๋ยจุลินทรีย์นะครับ ทุกคน นี่ครับ มีปุ๋ยจุลินทรีย์ เบิ่งไว้นะครับ นี่ครับ นี่คือที่เพาะปุ๋ยจุลินทรีย์ มันจะเขียวแบบนี้แหละครับ เห็นปะครับ ผู้ใดใส่ปุ๋ย หลายๆ คลิปที่ผมลงมานะครับ ไปเบิ่งย้อนหลังได้ คลิปผู้ใดที่ข้าวเหลือง ตะกี้ก็เหลืองนะครับ นี่ พอดีเพิ่นมาใส่ปุ๋ยข้าวเพิ่นเขียวงาม เขียวคักเขียวเนี่ย นี่คือปุ๋ยอินทรีย์แปลงนี้ก็คือขี้บักพร้าวนะครับ เพิ่นใส่ขี้บักพร้าว เพิ่นเฮ็ดสวนนี่ครับ ก็มีหญ้าหลาย หญ้าเน่าแน่นะครับ งาม นี่ครับ ตรงที่ผมมาเลี้ยงงัวนะครับ แปลงนี้ นี่ครับ เพิ่นใส่ปุ๋ยอย่างเขียวงาม เพิ่นจะได้ข้าวหลายครับปีนี้ โอ้ คุณนะครับ พื้นที่ครับ ก็ประมาณ 2 ไร่ปลายๆ นะครับ เกือบ 3 ไร่นะครับ พื้นที่ครับ กอใหญ่เลยครับ นี่ครับ เหมือนข้าวของผมเลยนะครับ แต่ว่าปักดำก่อนข้าวผมนะครับ ก็คือเป็นเดือนแล้วนะครับ นี่ครับ เดือนปลายๆ แล้วครับ เพิ่นปักดำนี่นะครับ แต่ข้าว 2 เดือนแล้วนะครับ นี่ครับ ส่วนหลายเขียวๆ แบบนี้ ทุกคนข้องใจว่าใส่ปุ๋ยหยัง ปุ๋ยสูตรใด ปุ๋ยนี่สีเขียวก็คือมีแต่ปุ๋ยยูเรียเลยครับ นี่ครับ เขียวแบบนี้ แตกกอแบบนี้นะครับ ใส่หลายๆ ยิ่งงามนะครับ นี่ข้าวกอใหญ่นะครับ ข้าวแก่แล้วใส่ไปเลยครับทุกคน นี่ครับ ใผอยากได้ผลผลิตดีครับ ใส่ปุ๋ยหลายๆ นะครับ รับรองข้าวมันแตกกอไปเรื่อยนะครับ นี่ครับ ข้าวกอใหญ่นะครับทุกคน นี่ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับทุกคน พามาดูข้าวกอใหญ่